คุณตาหรอยจากอุบลราชธานีเดินทางถึงจังหวัดตราดแล้วนะคะ ก็คือความฝันอยากไปเล่นน้ำทะเลตอนนี้ฝันเป็นจริงแล้วนะคะ สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดตราดค่ะ เป็นเจ้าภาพต้อนรับตาหรอย อดีตทหารจากจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ที่ขี่รถซาเล้งมาถึงจังหวัดตราดค่ะ ในการต้อนรับแน่นอนชาวตราดใจดีค่ะ ต้อนรับกันอย่างอบอุ่น พาไปเที่ยวเกาะช้างไปเที่ยวเกาะกูดก่อนที่จะเดินทางกลับค่ะ นายโกศลทาพิลาหรือว่าตาหรอยนะคะ อดีตทหารวัย 70 ปีค่ะ ที่เดินทางมาจากจังหวัดอุบลราชธานี ตอนนี้เดินทางไปถึงเกาะช้างจังหวัดตราดเรียบร้อยแล้วเมื่อช่วงเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นเลยละค่ะ จากผู้ประกอบการการท่องเที่ยวนะคะ พอมาถึงเกาะช้างเนี่ยค่ะตาหรอยไปที่โรงแรมดีอายปุระเกาะช้างไปทานอาหารเย็น แต่ก่อนทานอาหารขอนั่งชิงช้าก่อน
โอ้โฮ ดูชิลมา
ชมวิวก่อนเห็นไหมล่ะสูดอากาศบริสุทธิ์ก่อนนะคะ
ก
หายใจเข้าหายใจออกแหมอากาศเกาะช้างดีจริง
ค่ะ
ๆนะคะ สีหน้าก็มีแต่รอยยิ้มแย้มตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็พูดถึงการต้อนรับของชาวตราดเนี่ยว่าอบอุ่นมาก บอกว่าดีใจไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะได้ข้ามมาเกาะช้าง ตอนนี้คือเกินฝันนะคะเกินฝันมากนะคะ
อืม
มาเที่ยวถึงเกาะช้างเลยค่ะ โดยตาหรอยเนี่ยเป็นชาวอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ อดีตเคยเป็นทหาร ก็บางคนก็เรียกว่าจ่าหรอยนะคะ ก็ปัจจุบันมีอาชีพเก็บขวดและของเก่าขายอยู่ตัวคนเดียวค่ะ แยกทางกับภรรยานานหลายปีแล้ว ลูกๆก็แยกย้ายกันไปมีครอบครัว คือเกิดมาตาหลอยบอกว่าไม่เคยเห็นทะเลเลย ฝันมาตลอดอยากไปทะเลสักครั้งหนึ่งก่อนจะตายนะคะ ก็เลยตัดสินใจสานฝันทำฝันให้เป็นจริงค่ะ4 มีนาคม ขี่ซาเล้งคู่ใจออกจากบ้านมาเลย พร้อมเงินในกระเป๋า 200 บาท จุดหมายปลายทางก็คือเกาะช้างจังหวัดตราดนะคะ แล้วเขาก็มีการทำป้ายติดเอาไว้ที่รถซาเล้งด้วยนะคะ อ่านว่าผู้เฒ่าเลาะเก็บขยะสัญจรจากน้ำยืนอุบลถึงจังหวัดตราดเด้อครับนี่นะเขียนป้ายติดเอาไว้เลย
ค่ะ
คือระหว่างทางเนี่ยนะคะ ก็แวะเก็บของเก่าขายมาตลอดเพื่อที่จะนำเงินมาเป็นทุนเป็นเติมน้ำมัน วันไหนเงินหมดก็แวะไปอาศัยข้าววัดนะคะ กลางคืนเนี่ยตาหรอยก็จะแวะพักตามปั๊มน้ำมัน ก็นอนบนรถซาเล้งแล้วก็เอากระสอบขวดเนี่ยกระสอบใส่ขวดน้ำเนี่ยมาทำหมอนหนุน
อืม
ชาวบ้านที่เขารู้ข่าวการเดินทางมาของตาหรอยก็พากันมาให้กำลังใจค่ะ บางคนก็มอบน้ำดื่มให้ขนมกันบ้างสนับสนุนค่าเดินทางให้บ้างนะคะ โดยตาหรอยใช้เวลาเนี่ยจากอุบลราชธานีขี่ซาเล้งมา 5 วันนะคะ 5 วันถึงตราดค่ะ ชาวตราดพอทราบข่าวก็รอต้อนรับกันอย่างอบอุ่นเลย เลี้ยงดูปูเสืออย่างดี จัดหาที่พักข้าวปลาอาหารให้นะคะตาหรอยบอกว่านอกจากฝันว่าอยากเล่นน้ำทะเลแล้วได้มาเล่นแล้วเนี่ย ก็คือไม่คิดไม่ฝันอีกอย่างหนึ่งว่าจะได้กินอาหารทะเลด้วยอะค่ะ
ค่ะ
ถ้าซื้อกินเองคงราคาเป็นพันนะคะ แต่ว่าชาวตราดใจดีต้อนรับหาทานอาหารทะเลด้วย ตอนนี้เนี่ยตาหรอยกลายเป็นทูตท่องเที่ยวของจังหวัดตราดไปแล้วนะคะ ตาบอกว่านี่มันฝันที่เกินฝันมากค่ะ พร้อมกับชวนคนไทยไปเที่ยวตราด มาเที่ยวจังหวัดตราดกันเด้อ ทะเลก็สวยสะอาด ไม่มีขยะเลย คนก็ใจดี อาหารก็อร่อยนี่นะคะ ดูได้จากสีหน้าเลยเวลามาถึงตราดแล้วยิ้มไม่หุบเลยนะคะ
ค่ะ
คือเรื่องของตาหรอยนะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นไวรัลเลยนะคะ หลายคนเห็นข่าวนี้ก็ไปถามพ่อแม่บ้างว่าตัวเองมีความฝันอยากจะทำไหม เพราะว่าเราอาจคุ้นชินกับภาพพ่อแม่ในปัจจุบันจนลืมไปว่าครั้งหนึ่งเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เขาก็เคยเป็นเด็กนะคะ
อื ม
เด็กแน่นอนก็ต้องเคยมีความฝัน และในยุคนั้นเนี่ยในยุคของคุณพ่อคุณแม่เมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ยการทำตามความฝันเนี่ยมันอาจจะไม่ง่ายเหมือนสมัยนี้ค่ะ หรือว่าการมีลูกเนี่ยอาจจะทำให้พวกเขาอาจจะต้องพับเก็บความฝันของตัวเองลงไปในลิ้นชักลึกๆไปเลยก็ได้ณปัจจุบันนี้คุณลูกบางท่านนะคะ หลายๆท่านเลยล่ะค่ะ ก็เลยมีโอกาสได้ไปถามคุณพ่อคุณแม่ ว่าคุณพ่อคุณแม่มีความฝันอะไรบ้าง แล้วก็อยากจะช่วยทำความฝันของคุณพ่อคุณแม่ให้เป็นความจริงค่ะ
ได้รับการต้อนรับจากคนจังหวัดตากมากแล้ว <laughs> รู้สึกว่าตัวเอง จากคนธรรมดาบ้านนอกบ้านนอกมาถึงจังหวัด ไม่ว่าจะต้อนรับขนาดนี้เลยโอ้ยพูดไม่ถูกเลยไปไหนมีคน เป็นไม่เป็นเลย ภูมิใจมากนะบอกว่าขอบคุณมากครับเกิดมาก็เพิ่งเห็นทะเลนี่แหละ เห็นเกาะช้างเกาะอะไรก็เพิ่งนี่แหละจะเข้า70แล้วก็เพิ่งเห็นนี่แหละอยู่ในชีวิต เห็นเกาะยังไงเกาะอะไรไม่ใช่อะไรนะเรือเฟอรี่ ก็เพิ่งจะนั่งวันนี้แหละในชีวิต มีเจ้าภาพพาข้ามมาอาหารการกินก็อร่อยต้อนรับไม่ ได้กินเยอะเมื่อวานได้กินเบียบเลย หอยปุ้งกุ้งอะไรมีตรงไหนไม่มีปัญญาจะเคี่ยวนะ
มีความสุขไหมลุง
มีสุขมากนะสุขตอนแก่ก็ไม่มีความสุขมากนะมึงไปไหนก็ไม่คนจังหวัดตากน้ำใจมากเลยประเสริฐเลิศล้นเลย
เหมาะสมและที่ได้เป็นทูตการท่องเที่ยวของตราดนะคะ
ค่ะ
พูดแล้วก็แบบอยากไปเที่ยวเลยอยากทานอาหารทะเลที่จังหวัดตราดเลยนะคะ และนี่แหละค่ะอาหารมื้อค่ำนะคะ ที่โรงแรมดีอายปุระเกาะช้างก็จัดให้หน่อยนะคะ เป็นมื้อพิเศษเลยค่ะ มีผัดพริกแกงทะเล ต้มยำทะเล เนื้อผัดพริกไทยดำแล้วก็ไข่เจียวปูนะคะก็คือทานไปก็ชมไม่หยุดปากเลยละค่ะ ถึงแม้ว่าจะเคี้ยวไม่ค่อยได้แต่แหมกินซะเยอะกินซะอร่อยกินซะอิ่มนะคะเนี่ยเห็นไหมอร่อยเชียวค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยังพูดเป็นภาษาตราดด้วยนะคะว่า อาหารตราดอร่อยสงาดฮินี่เป็นภาษาตราดนะแปลว่าอาหารตราดอร่อยแบบสุดยอดเลยนะคะ
อร่อย <chuckles> ค่ะ
ซึ่งหลังจากรับประทานอาหารก็มี FC แฟนคลับมาขอถ่ายรูปแล้วก็ไปเที่ยวชมการควงกระบองไฟที่ชายหาดด้วยนะคะแล้วก็ไม่พลาดที่จะมีแฟนคลับนำขนมนำเงินสมทบเป็นน้ำใจนะคะมาสนับสนุนการเดินทางกลับบ้านด้วยแล้วก็ชื่นชมนะคะในความตั้งใจของตาหรอยที่เดินทางมาท่องเที่ยวถึงแม้ว่าจะใช้ระยะเวลาในการเดินทางนานถึง5วันนะคะ โดยในช่วงเช้าวันอาทิตย์ค่ะเช้าวันเสาร์อยู่เกาะช้างนะคะวันอาทิตย์เนี่ยไปเกาะกูดต่อเลยค่ะไปพักค้างอีก1คืนโดยมีสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดตราดเป็นเจ้าภาพจัดหาที่พักและอาหารให้ตลอดการเดินทางค่ะ
เราให้การต้อนรับลุงหลอย ซึ่งเขาค่อนข้างที่จะเหนื่อย ก็เลยอย่างแรกที่สุดที่เราให้เขาวันนี้ ก็เลยให้เขา พักผ่อนแล้วก็ทานข้าว โดยมีผู้ประกอบการทั้งโรงแรมและก็
ร้านอาหาร
ร้านอาหาร บนเกาะช้างนะครับ เราสนับสนุนให้แกสามารถที่จะพักผ่อนก่อนที่จะไปเที่ยวต่อได้นะครับ วันนี้มาถึง
ก็ได้ไปพายเรือมาก
ก็ได้ไป ที่ ได้ไปเที่ยวที่แต่ละแห่งบนเกาะช้างด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหาดทรายขาว แล้วก็มีไป ล่องเรือตรงสละคอกด้วยครับ
เนื่องจากคนไม่มีโอกาสเรื่องการเงินนะครับ พวกเราในสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดตราด เราก็เลยยินดีที่จะต้อนรับ คนอย่างซึ่งมีความพยายามอยากมาเที่ยวเกาะอยากเห็นทะเลเกาะช้าง พวกเราก็เลยร่วมกันสนับสนุนให้แกได้มีโอกาส มาเที่ยวเกาะช้างมาเห็นทะเลเกาะช้าง มาทานอาหารทะเลอร่อยๆมานอนโรงแรมดีๆ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับ เหมือนกับคนทั่วๆไปบ้างสำหรับผู้ที่ ด้อยโอกาสอะไรประมาณนั้น
ในช่วงเช้าวันอาทิตย์เนี่ยนะคะที่คุณตาหรอยจะเดินทางไปเกาะกูดก็จะมาขึ้นเรือที่ท่าเรือบ้านบางเบ้าค่ะจะข้ามฟากไปพักผ่อนต่อที่เกาะกูดอีก1วันนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่ของโรงแรมมาส่งระหว่างที่แลกตั๋วเรือแล้วก็เดินทางไปขึ้นเรือที่ปลายสะพานแฟนคลับมาขอถ่ายรูปทักทายกันตลอดทางนะคะนี่แหละค่ะชาวตราดต้อนรับอย่างอบอุ่นนะคะ แล้วก็ในระหว่างเดินทางผู้สื่อข่าวถามค่ะว่าตาหรอยเมื่อคืนเนี่ยนอนหลับสบายดีไหมนะคะถามแบบนี้ตาหรอยบอกว่าโอ้โห
อืมค่ะ
ที่พักดีขนาดนี้ต้องนอนสบายสิหลับสบายจนเพลินเกือบตื่นมาอาบน้ำกินกาแฟลงเรือไม่ทันนะคะหากมาเองไม่มีโอกาสมานอนที่พักดีๆแบบนี้ ฝากขอบคุณทุกคนอย่างจริงใจทุกคนเลยนะคะแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีคนสนใจให้การต้อนรับมากมายก็คือพูดด้วยสีหน้ายิ้มแย้มปนหัวเราะอารมณ์ดีมีความสุขไปตลอดทางเลยค่ะ โดยสำหรับปลายทางสุดท้ายของการพักผ่อนที่จังหวัดตราดนะคะ ก็คือในพื้นที่ของเกาะกูดค่ะ ทางสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดตราดก็ได้มีการประสานผู้ดูแลทางฝั่งเกาะกูดมารอรับมารออำนวยความสะดวกให้กับตาหรอยนะคะ และวันนี้ตาหรอยก็จะกลับข้ามฝั่งมาตัวเมืองจังหวัดตราดแล้วค่ะ มาเอารถซาเล้งคู่ใจที่จอดพักไว้ที่ปั๊มน้ำมัน เพื่อที่จะขี่ซาเล้งคู่ใจเนี่ยเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ